แพรวพาไปพบ เจ็ด ทายาทมหาเศรษฐี Super Rich Kids ของสิงคโปร์ ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าร่ำรวยที่สุด ซึ่งเขาและเธอเหล่านั้นล้วนแต่เกิดมาบนกองเงินกองทอง ใช้ชีวิตแบบลูกคุณหนู เพียงแค่ดีดนิ้วของที่ต้องการก็จะมาอยู่ตรงหน้าทันที คิมลิม ลูกสาวคนสวยของปีเตอร์ลิม นักธุรกิจพันล้านเจ้าของสโมสรฟุตบอลวาเลนเซีย ชีวิตของเธอนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราอู้ฟู่และได้กระทบไหล่คนดังระดับโลกอย่างมากมาย เช่นเดวิดแบ็คแฮมและซึงลีจากวงบิ๊กแบง งานอดิเรกของคิมลิมคือการสะสมกระเป๋าชาแนล ซึ่งครั้งหนึ่งเธอเคยซื้อกระเป๋าจากแบรนด์ไฮเอ็นนี้ครั้งเดียวถึง หก ใบ เรียกได้ว่ามีเกือบทุกสีทุกคอลเลกชัน นอกจากนี้คิมลิมยังเป็น top spender ของหลายๆแบรนด์ดังอีกด้วย ซึ่งอีกหนึ่งแบรนด์ที่เธอโปรดปรานคือซูแฮมูลาด เคนลิม ทายาทนักธุรกิจพันล้านชาวสิงคโปร์ หนุ่มวัย สามสิบเอ็ด ปีที่หลงใหลในรองเท้าเอามากๆ คลังรองเท้าของเขามีมากกว่า สองร้อย คู่ และมีมูลค่าเกินกว่า ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่รองเท้าของเขานั้นมาจากแบรนด์คริสติยองลูบูแตง ยังไม่นับรวมกับกระเป๋าแบรนด์เนมโดยเฉพาะ Hermès ที่มีนับไม่ถ้วน ในส่วนของเสื้อผ้าแบรนด์เนมก็มีหลากหลายยี่ห้อไม่แพ้กัน คาริสตา คัวกา เธอเป็นลูกสาวของเนอร์เดียน คัวกา เศรษฐีชาวอินโดนีเซีย แม่ของเธอคือเจมี่ชัว เจ้าของฉายาเจ้าแม่แอร์เมส สาวน้อยวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้กลายเป็นเด็กร่ำรวยที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งในเอเชีย คาริสตามีชีวิตที่ร่ำรวยและหรูหราตั้งแต่วัยเด็ก เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนา ทั้งนี้เธอยังเป็นสมาชิกของกลุ่มคนรวยในเอเชียอีกด้วย นอกจากข้าวของแบรนด์ไฮเอ็นที่ทำให้สาวๆเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้ว สำหรับวิลลาเบลการได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลกทำให้เธอมีความสุขคูณสองขึ้นไปอีก สาวแฟชั่นนิสต้าคนนี้ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่แปลกใหม่ เช่นภูเขาในประเทศนิวซีแลนด์ ทะเลทรายในดูไบและเวนิสประเทศอิตาลีเป็นต้น ทิลอนลี ทายาทมหาเศรษฐีชาวสิงคโปร์ เขาอาจจะแตกต่างจาก rich kid ทั่วไปในเรื่องของการใช้ข้าวของแบรนด์เนม เพราะสิ่งที่เขาชื่นชอบมากคือการได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก และได้เล่นกีฬาแอดเวนเจอร์ ตั้งแต่กีฬาเจ็ตสกีไปจนถึงการดำน้ำลึก แต่สิ่งที่ทำให้บรรดาหนุ่มๆอิจฉาในตัวเขาเห็นจะเป็นเรื่องของความเร็ว โดยเขาเป็นเจ้าของรถซุปเปอร์คาร์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งรถคันแรกของเขาคือ เฟอร์รารี่ ตามมาด้วย แลมโบกินี แม่ถันลูกสาวของนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ และยังเป็นลูกสาวทูนหัวของนักแสดงในตำนานอย่างแจ็คกี้ชานหรือเฉินหลง เธอเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าที่รวมหลากหลายแบรนด์ดังไว้ด้วยกัน แต่สำหรับแบรนด์โปรดของสาวคนนี้คือ Hermès และ Chanel หากสาวๆคนไหนที่อยากอัปเดตเทรนด์แฟชั่นหรืออยากหาแรงบันดาลใจในการอัพลุค อินสตาแกรมของแม่ถันอาจช่วยคุณได้ ปิดท้ายกันที่เอลลอยเหยาทายาทมหาเศรษฐีบริษัทน้ำมันแห่งประเทศสิงคโปร์ เมวาอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่ามากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเขายังเป็นน้องชายของอาริซาเหยา อดีตภรรยาของอู่เจียนห่าวหรือหนุ่มแวนเนส เอฟ โฟร์ เอ็นรอยเหยาเรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่ทรงเสน่ห์เอามากๆ ซึ่งเขายังเคยคบหาดูใจกับ จี อาร์ อดีตไอดอลวง Miss A อีกด้วย ครั้งหน้าแพรวจะมีอะไรมาเล่าให้คุณคุณฟังกันอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ